หัวหัวทรงอะไรอ่ะ ฮะไอผมทรงอะไรหมามาดูดิ เรนะจ๊ะ Tanaka เรนะจัง Tanaka เรนะจัง ให้เร็วให้
レナ、パパもいつかもう帰ってこなくなるよ。
どこ行くの？
地獄。
そう、パパ。
痛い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 それ痛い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 。
優しくした。โอ้ยป๊าป๊าเจ็บไหมลูกอ่ะคิดว่าป๊าป๊าเจ็บไหม ทำยังไงคะ แกล้งป๊าป๊านิสัย โอ้ยน้ำลายปากก็เลอะ นี่ทำอะไร ทำอะไร Tanaka เรนะจัง ใครชื่อ Tanaka เรนะจังยกมือขึ้นสิ ยกมือขึ้นให้หมาม่าดูหน่อย ป๊าป๊า เรียกแต่ป๊าป๊า อะไรกัน
もう少しこの人生をやってみようかなって、人生でいいこともあるなっていうのを、まあ、いつかあっちに行った時に。
そして川上。
ทำอะไรให้มันช้าๆสิลูก ทำอะไรไวไป เออ น่าจะฟาดพื้นเอานะเสียโฉมนะ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวาน ไหนเลยนะทำเลยนะทำคาวาอี้ ทำคาวาอี้ให้หมามาดูก่อนเลยนะ คาวาอี้ทำยังไงคะ ไหน คาวาอี้ คาวาอี้ก่อน คาวาอี้ นั่นเหรอเออเออเออ ไหนไหนหันหน้ามาหันหน้ามาเออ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  ไหนอาชิเนี่ยนะ เร็วสิทำให้หมามาดูก่อนโชว์ก่อนนี่ เอ้ย ปากแมมเลย นี่ไหนจื้ออ่ะ จื้อหน่อยจื้อ ไหน ไหนยี่หวานนี่คาวาอิ ไหนคาวาอิก่อน คาวาอิ ยายอ้วนคาวาอิก่อนจิ